สวัสดีครับผมป่วยครับ
อะไรครับขออีกครั้งครับช้าๆครับ
สวัสดีครับพบกับพวกเราคู่หูทนายป่วยครับผม
อ๋อ ทนายป่วยอ่า วันนี้เนี่ย
ครับ
พี่เนี่ย ไป
พี่อะครับ
ครับไปซื้อลอตเตอรี่มา
ครับ แล้ว
แต่ในตอนนั้นก็คือเราสถานะโสด
สลด
โสดครับผมตอนไปซื้อลอตเตอรี่เนี่ยก็คือไปซื้อตอนโสด
อ่า ครับ
แต่หลังจากนั้นเนี่ยพี่ก็เลยไปสมรส อ่าเมื่อสมรสแล้วเนี่ย
เยเค
เกิดถูกรางวัลที่หนึ่งขึ้นมา
อ้าวหวย
ถามว่าเงินเนี่ยเป็นของพี่หรือเป็นของเมียด้วยครับ
ก็คือไม่อยากให้เมียอย่างนั้น
ใช่ครับอย่าไปได้ของ
แชร์ไปให้เห็นให้เมียพี่เคนเห็นนะครับผมว่าอยากให้เมียหรือเปล่าอ่ะก็คือสมรสก็คือ
เนี่ย
อ่าพี่เคนซื้ออ่าของงวดสมมุติว่าเรารางวัลวันที่หนึ่งมีนา
อืม อ่า
อ่าแต่ อ่าซื้อหวยออกวันที่หนึ่งมีนาแล้วพี่เคนเนี่ยสมรสคำว่าสมรสตามที่กฎหมายที่เขาถือกันก็คือการจดทะเบียนสมรสเราย้ำกันหลายรอบแล้ว
อืม อืม
อ่าไม่ใช่การแต่งงานอ่าเพราะการแต่งงานไม่ถือว่าเป็นคู่สมรสตามกฎหมายนะครับ
ครับผม
อ่าทีนี้เมื่อ เขาตามกฎหมายเนี่ยเราก็หลักของกฎหมายอ่า
เพ่ง
อ่าแพ่งในส่วนของทรัพย์สินส่วนสมรสเนี่ย
อ่าใจเย็นครับใจเย็นอย่าติดอ่าง
อ่า ใจเย็นๆก็คือตื่นเต้นไม่ได้ถ่ายคลิปนาน
อ่า
อ่าคือว่าทรัพย์สินที่ได้มาในระหว่างสมรสเนี่ยอ่าโดยหลักเลยนะฮะเข้าใจง่ายว่าเป็นสินสมรส
อืม
อ่าทีนี้ในกรณีที่ว่าพี่เคเนี่ยใช้เงินส่วนตัวเงินส่วนตัวในที่นี้คืออะไรก็คือตอนที่เรายังไม่ได้แต่งงาน
อืม ใช่
อ่าไปซื้อทีนี้พอหลังจากซื้อปุ๊บก่อนรางวัลจะออกไปทะลึ่งจดทะเบียนสมรสซะ กลาย
ก็อยากมีเมียครับ
อ๋อก็คืออ่าเรียกว่าอันทะสั่นกันเลยทีเดียว
เออถ้าสั่น
อ่าทีนี้ ถูกรางวัลในระหว่างที่ว่าจดทะเบียนสมรสแล้ว
อืม
เช่นนี้นะครับเงินรางวัลตรงนั้นถือว่าเป็นทรัพย์สินที่ได้มาในระหว่างสมรส งั้น
ก็ซวยดิครับผมซวยดิครับ
สวยครับ หกล้านนะครับแบ่งให้เมียสามล้านตัวเองเอาไปสามล้านครับผม
มันต้องเสียภาษีด้วยนะครับมันไม่ได้ถึงหกล้านนะครับ
อ๋อ ก็คือหักลบกับภาษีแล้วที่เหลือก็คือแบ่งกัน
แล้วถ้าแบบนี้ล่ะครับถ้าผมซื้อ
อ่า แบบไหน
ซื้อ
แบบไหน
แบบนี้แหละครับ
อ๋อ
ถ้าซื้อตอนที่จดทะเบียนสมรส
ครับ
ทีนี้ผมรู้แล้วว่าถ้าถ้าถูกเนี่ยแม่งกูต้องแบ่งเมียด้วย
คือกุมารทองมาบอกว่าถูกแน่นอนเลขหกตัวนี้
เออ ถ้าถ้าซื้อแล้วก็ออกเนี่ยในระหว่างแต่งงานเนี่ยยังไงกูต้องแบ่งเมียด้วย
อ่า
กูหย่าแม่งมันเลยแล้วก็ไป
อย่าชวนไปหย่ากัน
แล้วก็แบบแล้วก็รางวัลเนี่ยเกิดถูกในระหว่างที่เราหลังจากเราจดทะเบียนหย่ากันแล้วถามว่าเงินส่วนนี้ได้ใครครับ
ครับ อ่า อ่า แต่ก่อนที่จะไปวินิจฉัยเรื่องเงินเราต้องดูเรื่องหย่าอีกนิดเดียวก็คือการหย่าของพี่นายเคนดูก่อนว่ามีเจตนาที่จะหย่ากันจริงไหม
หย่ากันจริงครับ
อ่าถ้าหย่ากันจริงแบบว่าต่างคนต่างอยู่เลิกกันแล้วโอเคถือว่าหย่ากันจริงเพราะบางทีมีการหย่าโดยที่ว่ายังมีการอยู่กินกันยังมีการหรืออาจในถ้าสมมุติว่ายังไม่หย่ากันจริงเหมือนของพี่เคน
อืม อืม
ในจดทะเบียนว่าหย่ากันก็จริงแต่ว่าความเป็นจริงยังอยู่กินด้วยกัน
อืม
แต่แค่ไม่อยากให้เงินแบ่งเงินเมียว่าอย่างนั้น
อืม
อ่า เช่นนี้นะฮะ กฎหมายเขาก็เอาเอาเป็นว่าแบบหย่ากันจริงแล้วก็ตามแต่เงินมาถูกรางวัลหลังจาก
จดทะเบียนหย่า
จดทะเบียนหย่า
อืม
เช่นนี้กฎหมายให้สันนิษฐานไว้ว่าเป็นสินสมรส เพราะเป็นกรณีสงสัย ก็คือซวยทั้งขึ้นซวยทั้งล่องครับผม
ผมก็แย่แล้วใช่ไหมครับ
แย่ครับผม
ก็คือ
ก็แต่ผมมีวิธีแนะนำ
อะไรครับ
ก็คือซื้อให้เมียใบหนึ่งซื้อให้ตัวเองใบหนึ่งเลขเหมือนกัน
ยัง
จะได้ถือว่าคนละใบไปเลย
ยังไงเมียก็ไม่ยอมครับตามคติของประเทศไทยเขาบอกว่า
เว่
เงินเมียก็เป็นเงินเมีย
เงินเมียเงินเรา
เงินผัวก็เป็นเงินเมียแสดงว่าเราต้องซื้อและให้ถูกก่อนจดทะเบียนสมรสใช่ไหมครับ
ใช่ครับชีวิตปลอดภัยที่สุด
สำหรับ สำหรับวันนี้ดูแล้วมีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe
อย่าแอบซื้อเมียนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวพวกเราจะตามไปฟ้องให้เมียคุณ
สำหรับวันนี้
ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ